ก็สวัสดีครับ สวัสดี เย็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ เลิกงานแล้วก็แยกย้ายกัน กลับบ้าน ผมก็เดินกลับบ้านพักนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านเกือบปีกว่าแล้ว <laughs> เนื่องจากว่าการเดินทางก็ ลำบาก ต้องขึ้นรถทัวร์หลายต่อ ก็เลยไม่อยากกลับเท่าไหร่ ครับ นานๆค่อยกลับ ช่วงปิดเทอมก็อาจจะได้กลับนะครับ อาจจะไม่ได้กลับไปทางบ้าน อาจจะไปทางอื่นนะครับ ก็รอดู บรรยากาศ เดินทางกลับไปบ้านพักครับผม ช่วงเย็นก็จะเปลี่ยนชุด มาเตะฟุตซอลกับนักเรียนนะครับ ทุกเย็นนะครับ หลังๆก็พานักเรียนมาเตะ เกือบทุกวันนะครับได้ประมาณ สองสัปดาห์แล้วนะครับ เย็นนี้ก็จะเตะ วันศุกร์วันนี้ก็เป็นวัน หวยออกพอดี ไม่รู้ว่าถูกหวยกันหรือเปล่านะครับ ผมนี่ไม่ถูกนะครับ เพราะไม่เคยซื้อเลย <laughs> โอเค ทักทายยามเย็นครับผมบรรยากาศ ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็อยู่คนเดียวเองแล้วครับ กับพ่อนักการแม่นักการ บรรยากาศ ปกติช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ ช่วงเข้าสู่ ฤดูร้อนช่วงเมษา มีนาเมษานี่จะเริ่มร้อนแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ สู้ชีวิตกันไปนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ